คันได้ขึ้นเฮือนแล้ว อย่าลืมเฮือนแพไม้ไผ่ คันได้เป็นใหญ่แล้ว อย่าลืมข้าผู้พลอย พี่น้องเอ๋ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาฝากเช่นเคย ซึ่งผญาบทนี้ก็จะออกลักษณะนะครับ ว่าเกิดเป็นคนนี่ก็อย่าลืม คนที่คอยช่วยเหลือเจือจุน คนที่คอย ทำให้เราร่ำรวย ไม่ว่าจะเป็นวัสดุบุคคลสิ่งของหรืออะไรต่างๆ เราก็ไม่สามารถลืมได้ ยกตัวอย่างเช่นคนจีนเนี่ยนะครับ ไม้คานหรือไม้หาบของนี่ โอ้เขาบูชาไว้เลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาได้ดีนะครับ เพราะไม้คานไม้หาบของนี่แหละ ถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์เลย อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ของความกตัญญู บุคคลก็เช่นกัน คนไหนที่ทำให้เขามีอย่างมีกินเนี่ย เขาก็จะมีอั่งเปา มีอะไรให้ในสิ้นปี เป็นวิธีของการตอบแทน คนที่ทำให้เขามีอยู่มีกินนะครับ ซึ่งผญาบทนี้ก็มีลักษณะความหมายก็ประมาณนั้น ว่าถ้าได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วอย่าลืม คนข้างหลัง อย่าลืมคนที่คอยช่วยเหลือเจือจุน อย่าลืมคนที่ คอยทำงานให้เรา เพราะคนเราเนี่ยมันเยอะแยะมากมาย แต่ความถนัดมันไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะถนัดทางด้านความคิด บางคนก็จะถนัดทางด้านลงมือทำ บางคนก็ถนัดเรื่องวางแผน บางคนก็ถนัดเรื่อง ใช้รถใช้อะไรต่างๆนานา เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละเราก็ต้อง เอามาหากันเอามาเข้ากันเพื่อจะให้งานดำเนินไปได้ เมื่อได้ดีได้ดีแล้วเราก็ต้องตอบแทนตามสถานะ ของคนเหล่านั้นให้สมควรแก่สถานะของเขา แก่หน้าที่ของเขา ถ้าเราไปลืมคนเหล่านี้ อนาคตมันอาจจะขัดสนมันอาจจะไม่ เพียบพร้อม ก็ได้ เราบอกไม่ถูก เพราะเนื่องจากว่า ถ้าไทยเราเนี่ย อกตัญญูต่อคนที่คอยช่วยเหลือเราเนี่ยรอบหน้าเขาก็ไม่ช่วยแล้วก็เปรียบเสมือนว่าตัดต้นไม้ ทับถนน ไปได้ครั้งเดียว ครั้งต่อไปก็ต้องรื้อต้องอะไรใหม่ ซึ่งเกิดความล่าช้าพอสมควร ผญาบทนี้ท่านถึงเน้นว่า เราต้องตอบแทนเขาเถิด จงตอบแทนเขาเถิด จงให้เขาเถิด ในสิ่งที่ควรให้ ในคนที่มีบุญคุณมีอะไรต่อเรานั้น ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม